Be On Cloud นำทีมผู้กำกับนักแสดง ส่งข้าวให้ผี สะตวง ก่อนลุยถ่ายทำหนัง บุปผาราตรีมาลีรัตติกาล วันที่ 14 มกราคม 2568 ช่วงเวลา 7 นาฬิกาที่ผ่านมาได้ฤกษ์งามยามดี Be On Cloud จับมือกับพิงลำพระเพลิง พร้อมด้วยนักแสดงและทีมงาน จัดพิธีไหว้ผี สะตวง หรือพิธีส่งข้าวให้ผีโดยใช้สะตวงหรือกระทงพร้อมดอกซ่อนกลิ่นกว่า 188 ใบจัดเรียงเป็นทางยาวของสองฝั่งตั้งแต่หน้าปากซอยทางเข้าเพชรบุรี 39 มุ่งหน้าสู่ออสการ์อพาร์ตเมนต์ ซึ่งจะเป็นสถานที่หลักในการถ่ายทำภาพยนตร์ บุปผาราตรีมาลีรัตติกาล เวอร์ชั่น 2025 โดยพิธีนี้ถือเป็นความเชื่อโบราณทางภาคเหนือ เป็นการบูชาแสดงความเคารพเทพเทวดาและใช้เป็นเครื่องเซ่นให้กับดวงวิญญาณหรือสิ่งที่มองไม่เห็น พร้อมด้วยดอก ซ่อนกลิ่นที่มีความหอมเป็นอย่างมากในเวลากลางคืน ซึ่งจุดประสงค์ในการจัดพิธีครั้งนี้ของทางทีมงานเป็นไปเพื่อให้การถ่ายทำภาพยนตร์เป็นไปอย่างราบรื่นและสำเร็จ งานนี้มีคุณปอนกฤษดาวิทยาขจรเดชประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Be On Cloud ซึ่งเป็นค่ายผู้ผลิตภาพยนตร์ในครั้งนี้ พร้อมด้วยผู้กำกับ พิงลำพระเพลิง ทีมนักแสดงวีวิโอเลตวอเทีย เจตเจตพิพัฒน์ติลพรพัฒน์ยัดเฟสเฟ่กิตติศักดิ์เวชประสาน ต้าเฟสเฟ่ลิขิตสิทธิพันธ์สตาร์บัคพงพิษปรีชาบริสุทธิ์กุล ป๋อมแปมนิติชัยชิตาธรและทีมงานทุกส่วนมาร่วมพิธีไหว้ผี สะตวง ในครั้งนี้ด้วยส่วนบรรยากาศ ระหว่างการทำพิธีนั้นเรียกว่าทำถึงทำอึ้งทึ่งหลอนจัดเต็มใครอยากเห็นบรรยากาศที่ว่ามาก็ไปดูในอินสตาแกรมไลฟ์ของ Be On Cloud ก่อนหน้านี้เรียกว่าครั้งนี้จะได้เห็นการทำพิธีโบราณแบบที่เห็นได้น้อยมากในปัจจุบัน แถมยังมีคนทำพิธีมาเล่าที่มาที่ไปให้ฟังอย่างละเอียดอีก และแน่นอนในส่วนของ ออสการ์อพาร์ตเมนต์นั้นอย่างที่หลายๆคนรู้ก็มีประวัติความเป็นมาไม่ธรรมดาถึงความหลอนต่างๆเช่นกัน เรียกได้ว่างานนี้เรื่องเล่าเพียบ เอาล่ะ อะไรที่ไม่เคยได้เห็นก็ได้เห็น นี่ขนาดยังไม่เริ่มยังจัดเต็มขนาดนี้ แค่ลองคิดคาดเดาว่า Be On Cloud จะปลุกตำนานความเฮี้ยนปนฮาในภาพยนตร์ บุปผาราตรีมาลีรัตติกาล ออกมาได้แบบไหนก็สนุกแล้ว ซึ่งจะได้ฤกษ์เปิดกล้องถ่ายทำในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้หลังจากประธานค่ายสปอยในงานเลี้ยงฉลองข้ามปีไปไม่นานว่า Be On Cloud กำลังจะมีภาพยนตร์เรื่องใหม่ เป็นเรื่องที่สองของค่ายด้วยการนำภาพยนตร์ดังในอดีตอย่าง บุปผาราตรีมาสร้างเป็นเวอร์ชั่นใหม่ในปี 2025 พร้อมกับชื่อใหม่อย่างบุปผาราตรีมาลีรัตติกาล กำกับภาพยนตร์โดยพิงลำพระเพลิง พร้อมด้วยนักแสดงจากค่าย Be On Cloud ชื่อดังอย่างเจตเจตสตพิพัฒน์พร้อมด้วยสาววีวิโอเลตและไม่เพียงเท่านั้นยังมีต้าเฟสเฟ่ลิขิตสิทธิพันธ์สตาร์บัคพงพิษปอมแปมนิติยัดเฟสเฟ่มาร่วมกับเหล่านักแสดงนำสร้างปราดการความหลอนครั้งใหม่ที่มากับเสียงหัวเราะและอีกหลากหลายอารมณ์ พร้อมเตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ 14 มกราคมนี้รอติดตามชมกันได้เลย โดยบุปผาราตรีฉายครั้งแรกเมื่อปี 2003 ตามมาด้วยบุปผาราตรีเฟส 2 ในปี 2005 และบุปผาราตรี 3.1 และบุปผาราตรี 3.2 ในปี 2009 นอกจากนี้ยังมีบุปผาอาริกาโตะในปี 2016